ค่ะ อันนี้เป็นการทดลองนะคะ ทดลองหารังสีจากดวงอาทิตย์นะคะ ก่อนอื่นก็จะต้อง ทดสอบนะคะ วัดอุณหภูมิในห้องก่อนนะคะ ว่ามีอุณหภูมิเท่าไหร่ วัสดุแต่ละชนิดนะคะ มีอุณหภูมิเท่าไหร่ในอุณหภูมิห้องนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ อันที่หนึ่งก็คือ ขาตั้งนะคะ ขาตั้งหลอดทดลอง ตัวหนีบ เทอร์โมมิเตอร์ บีเกอร์ นะคะ น้ำนะคะ ทราย แล้วก็ดินนะคะ ดินร่วน มาดูนะคะ เราตั้งสมมุติฐานไว้ว่า วัสดุแต่ละชนิด มีผลต่อการดูดกลืนรังสีจากดวงอาทิตย์หรือไม่ นะคะ โดยเราทำการทดลองนะคะก็คือ 1 นำวัสดุทั้ง 3 ชนิดนะคะก็คือ น้ำทราย แล้วก็ดินนะคะ มาใส่ลงในบีกเกอร์ ประมาณ 200 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ประมาณ 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร นะคะ แล้วก็ วัดอุณหภูมิในห้องก่อนนะคะว่า ในห้องเนี่ยมีอุณหภูมิเท่าไหร่ วัสดุแต่ละชนิดมีอุณหภูมิเท่าไหร่ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ นำไปวัดอุณหภูมิ กลางแจ้งนะคะ ทุกๆ 5 นาที เป็นระยะเวลา 15 นาทีนะคะ มาดูผลการทดลองนะคะ หลังจากที่เรา นำวัสดุทั้ง 3 ชนิดนี้ไปวางกลางแจ้งนะคะว่าผลจะเกิดยังไงนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่า โลกของเรา ได้รับพลังงานความร้อนจาก ดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์มีรังสีอุลตราไวโอเลต ที่ เมื่อส่องผ่าน ชั้นบรรยากาศต่างๆนะคะ ก็จะมีชั้นบรรยากาศดูดกลืนไว้บางส่วน แล้วก็ สะท้อนมายังพื้นผิวโลกของเรานะคะ บางส่วน เราก็มาทดสอบนะคะว่าการสะท้อนรังสีจาก ดวงอาทิตย์นะคะ การแผ่รังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ย มายังพื้นผิวโลกของเรานี่ ทำให้ พื้นผิวโลกของเรานะคะ ซึ่งมีวัสดุหลายชนิดไม่ว่าจะเป็น ดิน ทราย หรือพวกละอองฝุ่นนะคะ น้ำนะคะ วัสดุพวกนี้เนี่ยสามารถดูดกลืนรังสีได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ จากการทดลองเนี้ยนะคะเป็นการ ศึกษานะคะว่า วัสดุแต่ละชนิดก็คือได้แก่ ดินนะคะ ทรายแล้วก็น้ำนะคะ เรามาทดสอบกันดูว่าวัสดุชนิดไหน นะคะ สามารถดูดกลืน รังสีจากดวงอาทิตย์ได้มากกว่ากันนะคะ จากผลการทดลองนะคะจะเห็นได้ว่า วัสดุทั้ง 3 ชนิดนะคะ มีอุณหภูมิที่แตกต่างกันนะคะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เป็นเพราะว่า วัสดุทั้ง 3 ชนิดมีพื้นผิวที่แตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทราย ดินแล้วก็น้ำนะคะ พื้นผิวเรียบไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะคะทำให้การสะท้อนแล้วก็การดูดกลืนรังสีจากดวงอาทิตย์แตกต่างกันนะคะ อุณหภูมิก็ ทำให้แตกต่างกันด้วยนะคะ โดยอุณหภูมิที่มากที่สุดก็คือ อุณหภูมิจากทรายนะคะ ทรายมีการดูดกลืนอุณหภูมิได้ดีที่สุดนะคะ คืออุณหภูมิ 39 องศาเซลเซียส รองลงมาก็คือดินแล้วก็น้ำตามลำดับนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ เรามีคลิปดีๆมาฝากท่านอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ